สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับ ห้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับ หลวงตาบุญชื่นนะฮะเริ่มออกบิณฑบาตแล้วนะครับ เนนนิมนต์เนนรอก่อนเดี๋ยวให้ครูบาไก่ไปก่อน เนน เนน เนนแซงแล้ว
อยู่แล้ว อยู่ยัง
นิมนต์พระคุณเจ้านะครับของวัดนะครับ ขออนุญาตครับหลวงปู่ มีพระคุณเจ้านะฮะพระสงฆ์จากวัดสำเภาทอง นะครับมาร่วม รับบิณฑบาตกับหลวงตาบุญชื่นพร้อมด้วยครูบาไก่นะฮะแล้วก็สามเณรพราหมณ์ด้วยนะฮะ
เด็กๆไม่ตื่นยังไง นอนดึก
ห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ อาทิตย์ วันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดนะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะ อ่าถอดรองเท้าด้วยครับถอดรองเท้าด้วย เบือนขวาครับเบือนขวาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็มากลับมา
ครูบาอาจารย์ท่านบิณฑบาตร่วมกันหลายรูปหลายคนนะครับ เราจะเลือกตั้งแต่ของครูบาอาจารย์นะครับ ไปหลายรูปหลายนามนะครับหยิบเป็นถุงใส่ก็ได้นะครับหยิบเป็นถุงใส่ก็ได้นะครับ
มองมองมองข้างหน้าไปครับ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ใจเย็นใจเย็น
อ่าพวงมาลัยดอกไม้เอาพวงมาลัยมาก่อนครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่ฮะแหมวันนี้นี่ต้องบอกว่าพระคุณเจ้านะฮะภายในวัด สำเภาทองนะฮะ จำนวนสิบสามรูปนะฮะนี่มา พระสงฆ์ภายในวัดสำเภาทองสิบสามรูป รวม หลวงตาบุญชื่นครูบาไก่แล้วก็สามเณรพราหมณ์นะครับ ทั้งหมด พระสงฆ์สามเณรวันนี้สิบหกรูปนะฮะ ใจเย็นๆครับใจเย็น ไม่ไม่ทำแทนเขาเขามา ไม่บอกไม่ช่วยเขาทำ อืมเออให้ให้ให้ครับนี่ก็ทำก็ได้ แบ่งกัน เออเดี๋ยวให้เขาเลยเออพี่ค่อยรับ
ที่แยกนะครับพวงมาลัยมาให้ผมนะครับ
เออแบ่งกันช่วยกันทำ
ช้าๆครับให้เจ้าที่หยิบออกก่อนเนาะ
อ่าของหนักนะครับเราไม่ใส่นะครับเป็นถุงใหญ่ๆนะครับฟังก่อนนะเป็นถุงใหญ่ๆเป็นน้ำเป็นแพ็คนะครับเราไม่ใส่ในบาตรนะครับยกสองมือแล้วก็ชนบาตรท่านนะครับ
ใจเย็นๆใจเย็น ขณะนี้มีครูบาอาจารย์ท่านบิณฑบาตด้วยทั้งหมดนะครับสิบกว่ารูปนะครับใส่ได้ทุกรูปนะครับใส่ได้ทุกรูป
สิบสาม
นะครับอย่าเลย
สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ มานี่เป็นภาพบรรยากาศยามเช้าภายในวัดสำเภาทองนะฮะ อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับมูลนิธิเสมอกันของจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับในมา เป็นลูกศิษย์ลูกหาหน่วยความสะดวกนะฮะ โอ้โหนี่ แหมวันนี้อากาศเย็นด้วยฮะ สุพรรณบุรีวันนี้ยี่สิบสององศา จังหวัดอื่นนี่ที่ไม่ใช่ภาคเหนือนี่ยังร้อนกันอยู่เลยนะฮะนี่วันนี้สุพรรณเนี่ยอากาศเย็นแล้วนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆเช้าวันนี้นะครับ ยกชนบาทนะครับ ยกชนบาททั้งถาดเลย นะไม่ต้องไม่ต้องใส่ในบาตรก็ได้ ยกชนบาทเสร็จกล้วยก็ยกชนบาทนะครับ
ภาชนะชนบาตรได้เลยนะ
อ่าชนบาทครับอ่านั่นแหละครับ อ่านั่นแหละครับ อ่าช่วยรับกล้วยหน่อยครับเจ้าที่รับกล้วยรับถาดหน่อย
ที่เหลือก็ตักบาตรนั้นเหลือหลายรูปนะครับครูบาอาจารย์ให้มาด้วยกันหลายรูปนะครับ
อ่าพระในวัดสิบสาม นี่ฮะนำพระไตรมาถวายแต่เช้าเลยนะฮะ อ่าอันนี้ไม่ต้องตักนะครับยกชนบาททั้งทั้งขันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวยกไปให้ท่านพิจารณานะครับ พ่อในขันไม่ตักนะพ่อพ่อในขันไม่ตักนะยกทั้งขันแตะบาตรนะครับ ได้อย่างนั้นใส่ได้ครับ
ใส่อย่างละชิ้นสองชิ้นเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านก็มาด้วยนะครับบุญด้วยกันทุกคนนะครับยิ่งใส่ผ้าเยอะยิ่งได้บุญเยอะ เนาะ
ยืนเลยครับยืนเลยครับยืนเลยครับยืนเลย
ยืนได้สบายนะครับไม่เป็นไร
ยืนใส่บาตรนะครับอันนี้เราไม่ตักนะแม่นะ เรายกทั้งขันชนบาตรแล้วเดี๋ยวยกไปให้ท่านพิจารณาทีละองค์เนาะให้ท่านตักเอง
ใส่ใส่ที่ถังก็ได้นะครับแยกใส่ที่ถังก็ได้หลวงตาให้เยอะอยู่
เราไม่ใส่ อ่า เสร็จเสร็จแล้วค่อยไปเก็บ
เยอะให้หลวงตา
ขัน
ให้แม่คนบาทละตาใส่สักอัน สองอันก็ได้นะครับ ที่เหลือยังมีลูก
น้ำใส่ได้ครับแต่ยกชนบาทครับยกชนบาททั้งสองมือนะครับ อ๋อถ้าใส่ทีละขวดก็ได้ครับเพราะพระมีสิบพระเณรสิบหกรูป
ชนบาตรหลวงตาได้นะครับ น้ำชนบาตรหลวงตานะครับน้ำชนบาตรหลวงตา
อ้าวหนูน้อยอ้าวเร็วหันหน้าไปหาหลวงตาลูก อ่านี่ฮะเป็นการปลูกฝังให้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาตั้งแต่เยาว์วัยนะครับ ปลูกฝังกันตั้งแต่ยังเล็กยังน้อยนะฮะ ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะฮะอังคารที่ยี่สิบหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ก็อยู่กันภายใน ลานจอดรถด้านหน้าศาลานะครับภายในวัดสำเภาทอง
อย่าแย่งกันนะครับ ทีละคนครับ ทีละคนครับ ทีละคนนะครับ
เดี๋ยวครูบาอาจารย์ทั้งหลายรูปนะครับใส่คนละเล็กละน้อยนะครับเป็นบุญกุศล
อ่าวันนี้พระสงฆ์สามเณรเนี่ยทั้งหมดสิบหกรูปนะฮะอ่าแบ่งใส่กันนะครับองค์เล็กองค์ละน้อยหรือว่าใครมีน้อยก็ใส่ให้หลวงตาบุญชื่นได้นะครับเหมือนกันนะครับ อ่านี่คณะศรัทธานะฮะ กลุ่มญาติธรรมนี่มากันประมาณร้อยกว่าคนนะฮะ ภาพบรรยากาศแบบนี้นี่ต้องบอกว่า มากันตั้งแต่ตีสามตีสี่นะฮะนี่ความศรัทธา ไม่ต้องมีเงินจ้างมาเลยนะฮะนี่มากันเองโอ้โหนี่อะไรลมฮะ ฝาบาทร่วงซะแล้ว แม่คนหากันตึมทั้งลานวัดนะฮะแม่พระคุณเจ้าพลาดนิดเดียวคนขำกันใหญ่ <laughs> ใจเย็นๆอย่าไปขำท่านหลุดได้หลุดมือกันได้นะฮะ นี่ฮะอ้าวเจ้าที่ตำรวจนะฮะสวัสดีครับมาอำนวยความสะดวกแต่เช้าเลยนะฮะ หน่วยกู้ภัยฮะวันนี้ก็เป็นหน่วยกู้ภัยมูลที่เสมอกันของจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวานนี้ไปรับกันตั้งแต่เขตนู่นเลยบางเลนเลยนะฮะ ไปรับถึงเขตบางเลนเลยนะครับเพื่อ จับมือนะครับผัดกับ นะครับเปลี่ยนผัดกับหน่วยกู้ภัยนครปฐมของมูลที่สุขศาลานุเคราะห์นะฮะ ให้ช่วย เดินไปช่วย ไม่ไปเป็นเลย บอกเขาไม่ใส่ปัจจัยเลย
บอกแล้วเดี๋ยวถือไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะเอานี้ไปไว้ก่อน เดี๋ยวพี่ถือไว้ก่อน
นะฮะ นี่ฮะก็นะครับเป็นภาพสดๆยามเช้านะฮะ นี่ฮะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลที่เสมอกันฮะนี่ก็มา อ่าเป็นลูกศิษย์ลูกหานะฮะเนี่ยนี่ใช้รถเข็นเข็นกันบ้างนะฮะใช้หม้อกันบ้างนะฮะนี่ อ่า ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับคุณจะ ครับอ่านี่กำลังหลักนะฮะ ของแต่ละงานไม่จะเป็นงานบุญเอ่ยงาน ภัยพิบัติต่างๆนี่นะฮะก็ต้องบอกว่านะครับได้กำลังหน่วยกู้ภัยนะฮะทั้งสิ้น ตอนนี้ฮะสามเณรพราหมณ์นะฮะ <laughs> สามเณรตื่นแต่เช้านะฮะเนี่ยสวดมนต์ทำวัดเช้านะครับแล้วก็บิณฑบาตเดินตาม ธุดงค์ของตาบุญชื่นนะฮะมาหลายหลายวันแล้วนะฮะ อ่าชนบาทครับชนบาทเลยอ่านั่นแหละชนบาทท่านอ่า ช่วยยกก็ได้ครับเดี๋ยวช่วยยกเข้าไว้ข้างในเลยครับพี่ ครับไว้ใครใส่บาตรแล้วเข้าไปรอข้างในนะฮะเดี๋ยวรับพรนะ ใครใส่บาตรแล้วเข้าไปรอรับพรข้างในเลยนะใครยังไม่ใส่ไปรอต่อแถวข้างหน้าเลย อ่าใครมาใหม่นะครับไปต่อแถวข้างหน้า อ่านะครับใครใส่บาตรแล้วเข้าไปนั่งรอเป็นระเบียบนะครับเว้นระยะห่างสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ใครที่มาใหม่เดี๋ยวต่อแถวนะฮะเริ่มแถวใหม่เลยนะครับ อ่าไปเลยครับไปเลย อ้าวมาแล้วครับมาแล้วอ้าวหลบหม้อหน่อยครับหลบหม้อนิดนึง อ้าว
ใส่บาตรมานี่แหละครับยังไม่ใส่บาตร
มานี่ฮะ ถ่ายบาตรถ่ายรูปต้องต้องเอียงนิดนึงผู้หญิงอ่าเอียงซ้ายเอียงขวาหน่อยนะอย่างเงี้ยได้แล้วก็ซูมเอา ไม่ต้องไม่ต้องขยับเข้ามานะครับยืนอยู่เฉยๆนะครับยืนอยู่กับที่นะครับ ยืนอยู่กับที่เลยนะครับ ปัจจัยอย่าใส่นะครับใครมีปัจจัยออกเลยนะครับ ใส่บาตรแล้วเข้าไปข้างในเลยนะครับนั่งหาที่นั่งรอรับพรเลยนะครับ ของใหญ่ๆนะครับถุงใหญ่ๆนะครับน้ำเป็นแพ็คนะฮะเนี่ยเป็นถุงเล็กๆเงี้ยใส่ได้นะครับของใหญ่ๆนี่ไม่ต้องใส่ในบาตรท่านฮะอย่างนี้เนี่ยใหญ่ไปไม่ต้องใส่นะแม่นะเดี๋ยวยกชนชนบาตรท่านนะครับ บางคนก็ศรัทธาโอ้โหแตงโมลูกหนึ่งใส่ไปในบาตรลูกใหญ่กว่าบาตรอีกนะ น้ำสิงแพ็คเบิ่มเลยนะฮะใส่ไปในบาตรโอ้โหไม่คำนึงถึงเลยว่าบาตรจะร่วงหรือเปล่า แม่ก็ต้องพิจารณานะฮะ หลายคนบอกว่าไม่ให้ใส่ปัจจัยใส่ทองได้ไหมทองไม่ได้นะฮะช้างม้าวัวควายก็ไม่ได้เหมือนกันเอาแค่อาหารนะฮะ อ่านี่คือภาพบรรยากาศสดๆยามเช้าวันนี้ฮะบริเวณด้านหน้าของศาลาวัดสำเภาทองอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี อากาศยามเช้านี่โอ้โหเย็นจริงๆนะฮะวันนี้ ยี่สิบสององศาในขณะที่ภาคอื่นยังร้อนกันอยู่เลยนะฮะ ห้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีทุกท่านที่ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ อ้าวพอแล้วค่ะพอแล้วอ้าวใช้ซูมเอาใช้ระบบซูมหน่อย
มาใหม่ต่อตรงนี้เนาะวนตรงนี้นะครับมาใหม่
อ่า
จะเพิ่งใส่นะครับเก็บออกก่อนนะเก็บออกก่อนใจเย็นครับใจเย็นที่ใส่นะรอแป๊บนึง
อ้าว ถุงถุงถุงใหญ่ๆยกชนบาทนะพี่นะ
รอจะที่เก็บก่อนนะครับ
ยกชนบาทเลยนะครับ นี่ฮะเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเลยฮะแหมจำหน้าได้นะฮะ
เดี๋ยวจะที่เก็บออกก่อนนะครับเดี๋ยวจะล้นนะครับเดี๋ยวจะหกนะครับ
อ่า อนุโมทนาบุญนะครับกับทุกท่านนะครับ หลายคนก็อยากได้ภาพนะฮะอ้าว เอาบุญกันก่อนภาพไว้ทีหลังนะฮะ สำหรับเส้นทางวันนี้นะครับเดี๋ยวขอแจ้งให้ทราบนะฮะท่าน รับบิณฑบาตเสร็จท่านก็จะ พิจารณาอาหารภายหลังจากท่านพิจารณาอาหารเสร็จนะครับท่านก็จะเก็บเครื่องอัฐบริขารนะครับแล้วก็เริ่มออกจาริกธุดงค์ต่อนะฮะเส้นทางวันนี้ออกจากวัดสำเภาทองนะฮะมุ่งหน้าไปทางอำเภอบางปะมานะครับ หลายคนก็แหมชื่นใจฮะ โทรมาถามตั้งแต่ตีสามครึ่ง เอานี่ฮะไวยาวัจกรของวัดสำเภาทองฮะเมื่อวานนี้ช่วยประสานงานนะฮะเรื่องสถานที่ขอบคุณมากนะครับนี่จัดเตรียมสถานที่นะฮะ ความสะอาดเรียบร้อยอ่ะขอขอบคุณมากแล้วก็ฝากขอบคุณไปยังอสมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะเจ้าที่ฝ่ายปกครองต่างๆนะครับที่มา ชาวบ้านนะฮะที่มาช่วยอำนวยความสะดวกนะฮะ ใช่ครับนี่นี่ใส่บาตรยังครับ ใส่บาตรกันยังมีใครยังไม่ได้ใส่บาตรบ้างครับมีมีไหมมาใหม่ยังไม่ใส่บาตรมีไหมครับ ใส่หมดแล้วแม่ไปนั่งรอรับพรเลยเดี๋ยวเต็มก่อนแม่ไปเร็วเข้าก่อนได้นั่งหน้าเลย โอ้โหมาจากไหนครับมาจากไหน ตลาดบางลี่ตลาดบางลี่ต้องมีขนมสาลี่มาฝากด้วยสิ ทั่วไทยนิวจ้า ต้องตัวเมืองใช่ไหมอ๋อบางลี่ไม่มี <laughs> โอ้ขอบคุณมากนะฮะ อ้าวถ่ายเสร็จแล้วออกเลยจ้าคุณแม่จ๋าหลวงปู่มาแล้วจ้านี่ใส่ยังคะอ้าวต่อแถวข้างนู้นนี่ไปทางนี้ไปทางนี้อ้าวคุณเสื้อเหลืองหลบหน่อยอ่ะ อ่ะ อ้าวอ้าวนี่มามายืนทางนี้เลยยืนนี่เลยพี่อ่ะผมขออนุญาตแตะตัวหน่อยอ่ะอยู่ตรงนี้เลยอ่ามาใครยังไม่ใส่มาต่อแถวนี้เลย อ่าถ่ายถ่ายซูมเอาหนู อ่า อ้าวมาใครยังไม่ใส่มาลองนี้ครับใส่แล้วเข้าข้างในเลยครับรับพรข้างในเลย อ้าวใส่แล้วรับพรข้างในเลยฮะ รอรับพรเลย อย่าตัดหน้าเร็ว ท่านมาแล้ว แหมหวาดเสียวเหลือเกินนะฮะเดินตัดหน้าระยะกระชั้นชิดเลย อ่าเสร็จแม่เร็วไปเลยแม่ วางแล้วเร็วแม่ หลบเร็วแม่ไป ไปเร็วไป เดินช้ากว่าหลวงตาอีก ดูพื้นดูพื้นไปพี่ นะฮะหลวงตาบุญชื่นฮะก็ กำลังจะเดินเข้า นะครับ <laughs> โอ้หลวงตาไปแล้วโอ้เก่งยังเลยโอ้หลวงหลวงตาไปไหนแล้วลูก ฮะหลวงตาไปไหนแล้วคะเมื่อกี้บอกว่าไงหลวงตาไปแล้วเหรอหลวงตาอยู่ไหน หลวงตาไปแล้วโอ้โหเก่งจริงเลยเก่งจริงเลย สวัสดีค่ะ ก็เป็นภาพฮะของเหล่าพี่น้องชาวพุทธนะฮะ ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนานะฮะอ่ะเดี๋ยวนั่งรอก่อนนะครับนั่งนอกก็ได้นะครับข้างในเต็มนั่งนอกไม่ต้องเบียดกันเนาะ นะครับเดี๋ยวรับพรนะฮะ ไม่ถ่ายรูปครับคุณแม่ครับไม่ถ่ายรูปนะวางกล้องก่อนเดี๋ยวท่านเปลี่ยนคลองผ้านะครับ ท่านเปลี่ยนคลองผ้าเราไม่ถ่ายเนาะ เดี๋ยวครับพี่
พี่ไลฟ์อยู่ดีครับพี่ไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ครับผมไม่เป็นไรพี่ตัดหน้าเลยได้เลยไม่มีปัญหาได้เลยได้เลย
ไม่ไม่ใช่ผมจะขอรายละเอียดนะ
ได้ได้ครับได้
อ่า เส้นเส้นทางวันเนี้ยเรา
เดี๋ยวไปบางปะมาใช้สามสี่ศูนย์
คือตอนนี้ใช้เส้นเส้นประวังนี่ก่อนใช่ไหม
ไปไปออกทาง ใช่เดี๋ยวผมดูให้พี่
ประวังไปขอไปสวนหงส์
นะผมดูให้นะ
ครับ
ว่าจะเดี๋ยวจะโพสต์สักพักอยู่ เออ เกาไว้เมื่อคืนอยู่ปึ๊บ นี่ฮะ มุ่งหน้าบางปะมาผ่านโรงเรียนสูง
เดี๋ยว
ญาติโยมนะครับเตรียมถาด
สุมาน
ผมผม add ไลน์พี่ได้ไหม
เตรียมถาดภาชนะ
ได้ได้ได้ครับพี่
พี่พี่ส่ง
ภัตตาหารถวายให้ครูบาอาจารย์นะครับทั้งหมดทุกรูปทุกนามนะครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ อ๋อไอ
หาถาด กับภาชนะถวายพระสงฆ์ครับ
พี่ทำช่องสามช่องเดียว
ช่องสามท็อปนิวช่องห้า
อ๋อเราเดียวเลย
ช่องแปดครับพี่
ท็อปดิวด้วยอ๋อเดียวกันอ๋อไม่ดู
อ่าท็อปนิวท็อปนิวสั่งมาด้วย อ่า
เมื่อวานก็มา
มาใช่ฮะ
พี่กุ้งสบายดีนะกุ้งพี่หนุ่ม
ได้ อ่าเนี่ยพี่กุ้งโทรมาเองเลย
ทางโน้นขยับออกมานิดหนึ่งครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านจะถวายนะครับ
อืม บอกบอกว่าเนี่ยมาเจอน้องเก่าเนี่ยบิ๊กบังอะ
พี่หวังฮะ
บิ๊กบังบิ๊กบัง
พี่รับผมยัง
พี่เดี๋ยวนะแป๊บนึงขอยิงอีกทีพี่
ขอ
อ่า
หายไปไหนวะ
เรียนเชิญท่าน
เอ๊ยยิงแล้วหายไปได้ไงขอขอยิงอีกทีพี่โทษที
ไวยาวัจกรวัดผู้หารท่านในศาลาด้วยนะครับท่านไวยาวัจกรนะครับที่อยู่ในวัดนี้ก็มาด้วยนะครับช่วยกันดูแลท่านมานิมนต์ภัตตาหารนะครับเราจะถวายครูบาอาจารย์นะครับ
อ่า
ง่ามาแล้วพี่ทักไปแล้วพี่
ครับผม เดี๋ยวรบกวนพี่ส่งให้ผมหน่อยนะ
ได้ครับได้ครับ
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
พี่พี่ทักติ๊กเกอร์มาตัวก่อน
ครับ
ญาติธรรมก็สามารถจัดเตรียมภัตตาหารไว้ถวายครูบาอาจารย์นะครับที่ท่านนั่งอาหารตรงนี้นะครับ
โอเค อ่าทีเอที เอ่
แล้วก็งดถ่ายรูป
อ
ช่วงนี้งดถ่ายรูปสักครู่หนึ่งนะครับงดถ่ายรูปงดถ่ายรูป
งดงดถ่ายรูปนะครับงดถ่ายรูปนะครับ
เดี๋ยวเพิ่งค่ะ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวค่อยถ่ายครับ อ๋อต่างชาติก็ไม่รู้อีก
อ่า บอกแล้วบอกแล้วฮะ no no พูดไทยได้ใช่ไหมพูดไทยได้ไหม
อ่าครับเดี๋ยวเราช่วยกันแจกภัตตาหารถวายครูบาอาจารย์ด้วยนะครับภาชนะ
no no
ภาชนะนะครับ
ห้ามถ่ายภาพนะครับข้างใน บอกคุณพ่อ อ่า อ่า no photo
พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
พัดครับพัทรพลครับผม
พี่พัฒนะโอเคพี่พัฒนะนะ
ครับ
ส่งไปแล้วครับพี่
ครับผมขอบคุณมากครับพี่
ส่งเส้นทางมาให้ด้วย
อ่า
เส้นทางนี่ลายมือหลวงปู่เลยแต่ว่ามันก็เดี๋ยวมีปีกย่อยอะไรเงี้ยมันบ้างเพราะเนี่ยทางหลัก
ไม่เป็น อ่า ครับ
ฝากหวัดดีพี่กุ้งด้วยพี่
ได้ได้
บอกบิ๊กบิ๊กบัง
อ่า
บิ๊กบังพะเยา
ครับ ฮะพี่อยู่ที่ไหน
ผมอยู่พะเยา
อยู่อำเภออะไร
ภูซาง
ผมอยู่อำเภอจุน
เอาจริงเหรอเอาทำไมมาอยู่นี่
เออแต่ว่า แต่ผมมามีครอบครัวอยู่นี่สามสิบกว่าปีละ
โอ้ สุดยอดสุดยอด
บ้านญาติอยู่เชียงคำ
อ๋อติดกันภูซางเชียงคำ
ครับ อ่าต้นกำเนิดอะอยู่
คุณหนุ่ยก็ทำช่องสาม คุณหนุ่ย สัมภาษณ์ไปยังพี่
ฮะ
สัมภาษณ์ไปยัง ได้สัมภาษณ์ได้คุยกับหลวงปู่ยังเมื่อเช้าเห็นมาก่อนแต่เช้า
ใช่ครับ แต่บ่ได้บ่ได้สัมภาษณ์บ่ได้สัมภาษณ์ปู่เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย ส่วนกลางเขาสัมภาษณ์ไปแล้ว
อ่าสัมภาษณ์ไปแล้วให้พรไปแล้ว
ครับ อ่าทีนี้กุ้งวันไหนมาเก็บบรรยากาศนะ
อืม
ที่แรกก็จะคือเอาหลายทางผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต่อเจ้าผมมาตอนหลวงปู่รับบิณฑบาตดีกว่าจะไปเห็นบรรยากาศ คณะ
อืมอืมอืม
ญาติโยมที่มันศรัทธาเลยก็
ตีสามตีสี่มากันแล้ว
ครับ
โอ้ศรัทธาเยอะตลอดทางที่เก็บภาพบรรยากาศตลอดทางว่าส่วนกลางไม่ได้เก็บภาพตลอดทางริมทางริมทางนี่บรรยากาศน่าเก็บที่สุดแล้ว
เออ ครับ
ไม่ค่อยมีคนช่องไหนเก็บ ขณะนี้ท่านกำลังพิจารณาอาหารนะฮะ เดี๋ยวก็สักครู่หนึ่งนะฮะท่านพิจารณาอาหารเสร็จท่านก็จะให้พรนะครับแล้วก็ฉันภัตตาหารเช้า มานั่งนั่งผู้หญิงนั่งทางนู้นได้ไหมครับ เชิญเชิญนั่งทางทางข้างในได้ไหมนี่นั่ง ล้ำพระไป เอ้าคุณแม่คุณแม่ขยับมาได้ไหมครับคุณแม่ครับเชิญนี่ อ่าถอยไปหน่อยครับถอยไปหน่อยเชิญเชิญคุณแม่เข้าไปหน่อย อ๋อนั่งสูงกว่าครูบาอาจารย์เนาะเดี๋ยวจะเป็นบาปเป็นกรรมกันนะฮะลองบอกกันนะครับ มานี่ฮะภาพบรรยากาศเช้าวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอทางเดินไว้ด้วยนะ เนี่ยฝั่งนู้นก็นั่งได้นะเดี๋ยวตรงนี้ต้องเป็นทางเดินเขาต้องเว้นไว้นิดนึงเนี่ยเหยียบได้ครับเหยียบพี่พี่เสื้อขาวผูกโบนั่งตรงกลางเลยก็ได้อ่าแต่เหยียบไปหน่อยเนี่ยนั่งแถวหน้าเลย เหยียบไปหน่อยเหยียบไป
ทางนู้นเลยครับทางนู้นเลยครับทางนู้นโล่งๆครับนั่งได้ครับทางนู้น
อ่าเชิญเชิญทางนู้นนะครับเชิญนะฮะ นี่พี่ไปนะครับทางนู้นเลย นั่นน่ะไปเนี่ยเข้าข้างหน้าเลยไปต่อแถวข้างหน้าไปตรง ได้เลยครับนั่งต่อกันได้เลยแถวหน้าไปอ่าไปนู้นดีกว่า หน้าถัดไปเลยครับยาวไปเลยยาวไปทางนู้นได้เออ
ในระหว่างที่เรา ญาติธรรมกำลังจัดภัตตาหารถวายครูบาอาจารย์อยู่นะครับก็ขอความงดเสียงนิดนึงนะครับการสนทนาอย่าเสียงดังนะครับ แล้วก็ฝากญาติธรรมระหว่างที่หลวงตาท่านฉันภัตตาหารนะครับขอความกรุณางดถ่ายรูปนะครับ มีแจ้งแล้วนะครับ ถ้าใครแอบถ่ายก็ เมื่อคืนท่านเข้ามาก็จะหลวงตาท่านจะเป็นบาปเป็นกรรมนะครับผมก็คงไม่
โอ้โหนี่ฮะ แม่ ไม่ต้องเข้าไปแย่งกันข้างในนะครับ พี่ขอขอขอถาดหลบนิดนึงขอทางเดินไว้หน่อย อ่าขอทางเดินไว้หน่อยครับขอบคุณครับ อ่านะครับช่วยกันคัดแยกนะนี่แหมจิตอาสานะครับช่วยกัน พระสงฆ์พระวัดสิบสาม อ่ะเดี๋ยวจัดเป็นชุดๆนะวางวางหน้าพระนะครับ อ่า ถ่ายตรงไหน ไม่ได้ตอนฉันอาหารเขาประกาศอยู่ <laughs> ต้องรอท่าน พิจารณาอาหารแล้วก็ให้พรได้ตอนให้พรพี่ซูมเลย <coughs> เดี๋ยวท่านให้พรถ่ายได้เลย อ่าเข้ามาแล้วนั่งเลยจ้าคุณแม่หาที่นั่งเดี๋ยวรับพรนะแม่นะ
ท่านที่นำภัตตาหารมาใส่บาตรถวายครูบาอาจารย์ขอ ส่วนด้านในนะครับด้านในครูบาอาจารย์ไม่มีอยู่นะครับ
เดี๋ยวขอทางเดินไว้หน่อยนะครับขอทางเดินไว้หน่อยนะ
เดินทางด้านในแล้วนะครับเชิญท่านนะครับพ่อโยมพ่อโยมพ่อตรงนี้เลยครับ
อ้าวยกไปถวายตะโอ๊ตไป ตะโอ๊ตนะฮะ จากภัตตาหารกันนะฮะ อย่าถ่ายรูปนะครับอย่าถ่ายรูปท่านพิจารณาหาเดี๋ยวรอท่านให้พรแล้วก็ถ่ายค่อยถ่ายนะ ไปเลยไปเลยมาให้ผู้ชายยกไปดีกว่าเพราะครูบาอาจารย์นั่งอยู่เนาะเราเป็นผู้หญิงไม่เหมาะให้ผู้ชายยกไป อ่าขอบคุณครับพี่